อย่างเช่นที่ไทยเป็น
คือ
Grab ที่อังกฤษเป็น Uber
อ่าอืม
อ่าอย่างเช่นที่ไทยเรามี Food Panda ที่นู่นเป็น
อืม
Deliveroo Uber Eats
อืม
อะไรประมาณนี้ แล้วก็ของฝั่งเราก็จะมีพวก Shopee Lazada เวลาจะซื้อของอะไรพวกนี้ของที่อังกฤษเนี่ยปกติก็มี IKEA Argos อะไรที่
Amazon อื
Amazon
ม
อะไรพวกนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของเล็กๆสิ่งใช้เล็กๆในในบ้านหรือไม่ว่าอะไรก็ตาม
อืม อืมจริง
ใช่
อยู่ไม่ได้แล้วนะถ้าไม่มีพวกเนี้ย
จริงจริง
Uber อะไรเงี้ยแบบ Delivery เลยอะอืม
สำคัญมากพี่คิดว่ามี Application อื่นอีกไหม
ที่ควรมีใช่ไหม
ที่คนควรดาวน์โหลดดาวน์โหลดก่อนจะไปอังกฤษ
จริงๆน่ามีพวกเวลาซื้อ train ไหมเวลาไปเที่ยว Trainline Trainpol อะไรอย่างเงี้ย
Trainline สำคัญ ถูกต้อง
ที่แบบเหมือนซื้ออืมผ่านออนไลน์ได้เลยแล้วก็ถ้าเป็นเออมี Railcard ใช่กำลังจะนึกว่าเอ๊ะบัตรนั้นคืออะไรนะที่แบบถ้าสมมติมี
ใช่ต้องมี Railcard ด้วยเนาะ ใช่ ใช่
Railcard แล้วเราจะได้ส่วนลด
ลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ทุกทริป
ใช่อืม
ใช่คุ้มมาก บางคนอาจจะคิดว่าแบบมันไม่คุ้ม ทำไมต้องซื้อ Trainline มันต้องเสียตังค์ตอนแรกแต่ถ้าคิดดูแค่ถ้าคุณเที่ยวอย่างน้อย
อืม
สองถึงสาม รอบ
ก็คุ้มแล้ว
ต่อ ต่อ สาม ปีที่คุณอยู่หรือปีหนึ่งที่คุณอยู่
อืม
คุ้มแล้ว
จริงแล้วไปไปทั้งทีเนาะก็เที่ยวให้คุ้ม
น่าซื้อมากๆครับ ใช่ถูกต้อง
ทั้งในอังกฤษนอกอังกฤษ